สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ นำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะครับมีให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะอ่าแล้วก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับชมกันเลยนะ อ่า ยืบ ในปกตินะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์เน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะครับ ส่วน ศูนย์นะครับศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับอ่ามาชมใกล้ๆหน่อยครับนี้ อืมตามนี้นะครับ ฮานอยปกตินะครับอืม ชืบอ่า ศูนย์กับหนึ่งนะศูนย์กับหนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับประมาณนี้นะครับส่วนชอบใครจะรูดก็รูดที่ อ่า ใครจะรูดก็รูดที่ ศูนย์กับหนึ่งนะครับอืมประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าหกโมงเย็นนะครับ ถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับเราก็ได้เฮได้กรีดกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับ